มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้พี่ซันนี่ไม่ได้พาทุกคนไปออกทริปที่ไหนนะคะ แต่พาทุกคนมาบุกค่ายมวยที่ไม่ลับโซนถลางภูเก็ตค่ะ ที่นี่พันทิพย์มวยไทยนะคะสำหรับทุกคนที่อยากจะออกกำลังกายแบบแม่ไม้มวยไทยสามารถมาได้นะทุกคน คนนี้นะคะโค้ชเพลาค่ะโค้ชเพลาเป็นโค้ชที่จะสอนพวกเรานะคะ ในการเตรียมตัวพื้นฐานเบื้องต้นนะคะ สอนตั้งแต่น้องเริ่มหัดเดินได้ก็สามารถมาเรียนได้นะทุกคนจนถึงอายุ 60 กว่าเลยค่ะ คนนี้โค้ชเชษค่ะ โค้ชเชษก็เป็นอีกหนึ่งโค้ชมวยที่จะมาแนะนำวิธีและสอนวิธีการออกหมัดมวยนะคะ อย่างขมักเขม้นและถูกต้องนะคะ พี่เขาสามารถสอนตั้งแต่ยังไม่เป็นเลยจนออกลีลาท่าทางได้อย่างขมักเขม้นเลยค่ะ คลิปนี้มาสั้นๆ แบบให้ดูเบื้องต้นก่อนนะคะ รอบหน้าพี่ซันนี่จะมาลงคลิปแบบเต็มคาราเบลให้ดูตอนแรกก็กะว่าจะไม่ลงนะคะ เพราะกลัวค่ะ กลัวว่าพี่นักมวยจะดุนะคะ แต่เปล่าเลยค่ะ ที่นี่อยู่กันแบบเป็นกันเอง พี่โค้ชทุกคนใจดีน่ารักเฮฮาสนุกสนานเขาอยู่กันแบบพี่น้องและก็ครอบครัวค่ะทุกคน บอกเลยว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ใครที่สนใจติดตามไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ซันนี่จะมาลงบรรยากาศแบบเต็มๆให้ดูค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ลงแต่สงสัยต้องลงแล้วล่ะทุกคน